เลี้ยงไหมเสร็จแล้วนะคะ ดูอุณหภูมินะคะ 34 องศาความชื้น 55%เองนะคะ หลังจากที่เราเลี้ยงไหมเสร็จแล้วนะคะ ให้เราฉีดน้ำบนผ้าเปียกได้เลยนะคะ ผ้าเปียกคลุมบนตัวไหมแล้วก็ฉีดน้ำให้เปียกได้เลยนะคะ ทั้ง 3 ชั้นเลยนะคะ แล้วก็ชั้นบนนะคะ ชั้นบนแม้ว่าเราไม่ได้เลี้ยงไหมนะคะ ไม่มีไหมนะคะ เราก็ควรจะทำหลังคาผ้าเปียกเอาไว้นะคะ แล้วก็ฉีดน้ำไปบนหลังคาผ้าเปียกนั้นด้วยเลยนะคะ จะส่งผลให้ โรงเรือนเราเย็นสบายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าในช่วงฤดูแล้งร้อนอย่างนี้นะคะ แนะนำให้เลี้ยงไหม2ชั้น ชั้นล่างกับชั้นกลาง แล้วก็ชั้นบนให้เอาผ้ายืดไปคลุมเลยนะคะ เสร็จแล้วก็สเปรย์น้ำบนชั้นบนด้วยนะคะ จะส่งผลให้ ความร้อนจากหลังคาไม่แผ่ลงมาใส่ ชั้นเลี้ยงไหมของเรานะคะ จะส่งผลให้ไหมเราอยู่สบายขึ้นนะคะ